ขอเจริญสุข ญาติธรรม ทุกท่าน ตอนนี้คณะจักรพรรดิ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย ได้ เดินทาง มาถึง เจดีย์ เมือง ฟ้าแดด สงยาง ที่กมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งก็มีญาติธรรม จากหนองบัวลำพู มาร่วมโดยและกายญาติธรรมทางลพบุรี และก็อีกหลายๆท่าน เป็นลูกหลานหลวงปู่ดู อันนี้เราก็ได้เดินทางมา จุดนัดหมายก็คือมีอยู่สองที่ วันนี้ก็คือที่ สถานที่แห่งนี้แหละ เนี่ยที่เมืองฟ้าแดดสงยาง เนี่ยที่ต่อไปก็จะเป็นเขื่อนลำปาว ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบ โมงเศษๆซึ่งพวกเราก็ได้ เดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยวันนี้บรรยากาศดีนะฝนตกก็หยุดไปแล้ว นะอากาศชุ่มฉ่ำหน้าฝน ซึ่งก็เป็น กำลังบารมีจักรพรรดิของหลวงปู่ ลูกหลานพุทธพรหมปัญโย เป็นผู้ที่ กำลังจะมีประโยชน์ ก็คือว่าฝึกสวดมนต์ภาวนาบางท่านก็สวดมานานแล้วนะแต่บางท่านก็ เริ่มที่จะสวด พอผู้ที่สวดมนต์แผ่เมตตา ให้กับสภาพดวงจิตสภาพวิญญาณทั้งหลายก็คือผู้มีประโยชน์ นะเราให้ประโยชน์กับผู้อื่น เราให้คุณงามความดีกับผู้อื่น นะแล้วชีวิตเรามันก็จะดีเอง นะเราคิดช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นก่อน นะนึกถึงผู้อื่นให้เขามีความสุข นะแล้วความเป็นอยู่ของเราก็จะ สุขไปด้วย เพราะฉะนั้นลูกหลานหลวงปู่ดู่นี่จะไม่ค่อยนึกถึงตัวเอง นะ จะไม่ คิดว่าทำอย่างไรเราจะได้อย่างโน้นเราจะได้อย่างนี้ แต่ลูกหลานหลวงปู่เนี่ยคิดที่จะเผื่อแผ่ นะเผื่อแผ่ให้ผู้อื่น ให้สภาพดวงจิตสภาพวิญญาณทำยังไงเขาจะได้ดี ทำยังไงเขาจะเจริญรุ่งเรือง ทำอย่างไรผู้อื่นเขาจะพ้นทุกข์ เนี่ยคือเป้าหมายนะของพวกเรา นะพวกเราไม่ได้คิดใส่ตัวเองนะเรามาเพื่อผู้อื่น นะให้ผู้อื่นเขามีความสุข ทั้งมนุษย์และอมนุษย์และโลกวิญญาณทั้งหลาย มาวันนี้ก็เหมือนกัน นะ เดินทางมาหลายร้อยกิโลเมตรก็มาเพื่อ น้อมบารมีหลวงปู่ มาช่วยเหลือเกื้อกูลต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพจิตสรรพวิญญาณทั้งหลาย ที่เมืองฟ้าแดดสงยางนี้ก็ เป็นเมืองที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เมืองแห่งนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็ รุ่งเรืองมากขึ้นในสมัยทวารวดี ราวๆพุทธศตวรรษ ที่สิบสามหรือที่สิบห้า คำว่าพุทธศตวรรษนี่ก็หมายถึงว่า พระพุทธเจ้า พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานก็เรียกว่า พุทธศตวรรษที่หนึ่งหรือว่าพศหนึ่ง ศตวรรษก็คือร้อยปีเป็นหนึ่งศตวรรษ สิบสามศตวรรษก็แสดงว่า ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพาน หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี นะที่เขาเรียกว่าพุทธศตวรรษที่สิบสาม หรือพุทธศตวรรษที่สิบห้า ก็แสดงว่าเมืองนี้รุ่งเรืองมา ก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็มารุ่งเรืองในสมัยทวารวดีราวๆหนึ่งพัน
วันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
เอาแบบนี้เลยนะครับ
อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิจุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิจุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิจุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิจุระโต
ปลดโทรศัพท์ออกให้ ปลดปลดเครื่องนั้นไว้หน่อย
อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ
ปลดปลดออก
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัมพีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังมหังวันทามิตุระโต มหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัมพีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิตุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆปูเชมิ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัมพีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิตุระโต อหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิสุรโต อหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทังสีวดีจมหาเถรังอหังวันทามิสุรโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิสุรโต อหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อันทีทานังวรังกันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิตุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อันทีทานังวรังกันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิตุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อันทีทานังวรังกันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิสุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อันทีทานังวรังกันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิสุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อันทีทานังวรังกันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิสุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อันทีทานังวรังกันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิสุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อันทีทา
นังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ น้อมไปที่หลวงปู่ดู พรหมปัญโย ขอกำลังเมตตาบารมีหลวงปู่น้อมนำสัพพดวงจิตสัพพวิญญาณทั้งหลายทั้งหมด ตั้งแต่ยุคโบราณก่อนประวัติศาสตร์ มาจนถึงทวารวดี และสัพพดวงจิตวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ ทั้งบริเวณเมือง ฟ้าแดดสงยางตลอดทั้งบริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปทั่วทั้งกาฬสินธุ์ก็ดีตามลำแม่น้ำชี สัพพดวงจิตสัพพวิญญาณทั้งหลายพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระการใจสีพระราหูวราหกเจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีพระคงคา พระเพลิงพระพายพระพิรุณพระยาครุฑ พระยานาคทั้งสี่ตระกูลตามลำแม่น้ำชีจนถึงแม่น้ำโขง ฤาษีดาบททั้งหมดทั้งปวงไม่มีประมาณทั้งใกล้ก็ดีทั้งไกลก็ดีพระปู่ศรีสุโธก็ดีย่าศรีปทุมมาและสัพพดวงจิตสัพพวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงตลอดทั้งผู้เป็นใหญ่ที่เมืองฟ้าแดดสงยางนี้ คอยมารับกำลังแสงสว่างจากหลวงปู่ดู พรหมปัญโญและลูกหลานบริวารของท่านทั้งหมด รับกำลังจักรพรรดิเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งปวง สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภา ลาป ตาป เจ กานัน จายังพาลัง อา ระ หันตา นัน จะเต เช นะ ราคังพันธามิ สัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ลาป ตาป เจ กา นัน จายังพาลัง อา ระ หันตานัน จะเต เช นะ ราคังพันธามิ สัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภา ลาป ตาปะเจ กานัน จายัง อารัง อา ระ หันตานัน จะเต เช นะ ราคังพันธา มิ สัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ น้อมนึกในใจถึงสภาพดวงจิตสภาพวิญญาณทั้งหลายที่ตกค้างหลงเหลือติดภพติดภูมิอยู่ณที่ใดๆก็ตามทั้งหมด ให้มาฝากกายถวายชีวิตกับพระรัตนตรัยด้วยกัน พุทธัง
พุทธัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ธัมมัง
ธัมมัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
แด่พระสาวก
แด่พระสาวก
ของพระตถาคตเจ้า
ของพระตถาคตเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอบารมีหลวงปู่นะ น้อมนำสภาพดวงจิตวิญญาณทั้งหลายมารับบุญกุศลรับแสงสว่างทั้งหมดณสถานที่แห่งนี้เป็นกองบุญเป็นเจดีย์บุญสูงถึงพรหมโลกสภาพดวงจิตสภาพวิญญาณทั้งหมดให้มารับบุญกุศลได้จากสถานที่แห่งนี้ เมืองฟ้าแดดสงอย่างเป็นเจดีย์บุญของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เปล่งรัศมีปรับภพภูมิได้เองทั้งหมด จนกว่ารูปลักษณ์นี้จะสลายเป็นน้ำเป็นผง หากแม้นว่าผู้ใดสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญทั่วโลกทั่วจักรวาล ขอให้สถานที่แห่งนี้เป็นเจดีย์บุญแผ่บุญออกไปด้วยกำลังกุศลของหลวงปู่ สรรพดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงให้มารับบุญจากหลวงปู่ทั้งหมด รับบุญแล้วก็ให้ช่วยเหลือเกื้ กูลซึ่งกันและกันลูกหลานพุทธพรหมปัญโยทุกท่านที่มาณสถานที่อย่างนี้ก็ดีที่ทางบ้านก็ดีที่สวดมนต์ภาวนาด้วยกันก็ดี ขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดความคล่องตัวในธุรกิจหน้าที่การงานของลูกหลานหลวงปู่ อย่าได้ลำบาก ตราบเท่าเข้าถึงยุคพระศรีตราบเท่าเข้าถึงเมืองแก้วพระนิพพานทุกจิตทุกดวงเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุ